สวัสดีค่ะ ครูอารีนาสอนวิชานำเข้าส่งออกวันนี้มาพบกันอีกแล้วหลังจากที่ครูหายไปนานมากเนื่องจากครูก็ ไม่สบายนะเป็นไวรัส S R S V อ่าก็คือแบบติดมาจาก คุณลูกที่ติดมาจากโรงเรียนครูก็เลยไม่ค่อยสบายนะคะก่อนอื่นสิ่งอื่นใดเลยก็ต้องขอส่งกำลังใจแล้วก็ความปรารถนาดีนะคะไปให้กับทางพี่น้องทั้งทางเหนือแล้วก็ทางหนองคายทางภาคอีสานนะคะที่น้ำท่วมนะคะก็คือเอ่อมีช่องทางไหนที่ช่วยได้นะคะโดยที่ครูก็ยังไม่ได้เดินทางไปเนี่ยก็ ช่วยกันไปในเรื่องของอ่าอาจจะเป็นการบริจาคสิ่งของหรือเงินไปก่อนเพราะว่าเรา ก็ ไปไม่ได้ใช่ไหมเราก็ช่วยในทางที่ช่วยได้อ่าวันนี้เสียงครูอาจจะแบบไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะเพราะว่ายังไม่ค่อยสบายนะยังแบบใส่เสื้อหนาวนิดนึงนะแต่ว่าก็โอเคดีขึ้นดีขึ้นเยอะแล้วนะคะก็อ่ะมาพบพวกเราเพราะว่าไม่ได้คุยกันมาหลายวันแล้วนะก็คิดถึงทุกคนเดี๋ยวขอฟังเสียงก่อนว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดหัวใจให้หน่อยนะคะว่า อ่ะเสียงชัดเจนดีหรือไม่อย่างไรนะคะโอเคเดี๋ยวครูขอ ดูก่อนนะคะวันนี้อาจจะสัญญาณช้าๆนิดนึงอ่ะก็เรื่องของน้ำท่วมเนี่ยแหละอ่าก็มีถามเข้ามาว่า ครูคะแล้วในเรื่องของอ่ามาแล้วเริ่มกดไลค์กดหัวใจกันมาก็เรื่องของน้ำท่วมก็จะมีเรื่องของของที่จะบริจาคอ่าครูคะของที่บริจาคเนี่ยมันจะต้องเสียภาษีหรือเปล่าเพราะว่าเราก็อยากช่วยแล้วบางทีอย่าง สมัยก่อนก็มี หลายๆที่ของไทยนะคะก็ประสบภัยธรรมชาติหลายๆอย่างนะคะขอบพระคุณมากที่เข้ากันมาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ครูนะคะก็อ่าของบริจาคมันจะต้องเสียภาษีหรือเปล่านะเสียงแหบไปนิดนึงไม่ว่ากันเนาะก็อ่ะตามสภาพไปนะคะพยายามจะมาเจอพวกเราทุกๆวันแต่ไม่สบายก็ต้อง งดเว้นกันไปเนาะขอบคุณมากนะคะกำลังใจมารัวๆขอบคุณมากอ่า ของบริจาคอ่าโดยปกติมันไม่ควรที่จะต้องเสียภาษีเนาะมันไม่ควรที่จะต้องเสียภาษีเพราะว่าแหมก็ไม่ได้เอามาค้าขายอะไรเอามาช่วยอ่าคราวนี้มันก็จะมีประเภทที่ว่า ก็เอาเถอะกฎหมายหรืออะไรอ่ะมันก็เกิดมาจาก อ่าเดี๋ยวฟังเสียงมา มันก็เกิดมาจากคนที่ไม่ไม่สุจริตอ่ะอ่าเช่นของเนี่ยเราให้มาบริจาคก็ดันไม่ได้เอามาบริจาคเขาก็เลยต้องมีกฎมีเกณฑ์กันขึ้นมาว่าของที่จะบริจาคมันจะต้องเป็นอย่างไรมันถึงจะไม่เสียภาษีอ่าของมันต้องเป็นยังไงอ่ะ <coughs> มันก็คือว่าการที่จะมาบริจาคเนี่ยมันจะต้อง บริจาคจริงๆอ่าเฮ้ยครูแล้วบริจาคจริงๆยังไงเพราะว่าหนูก็เอาเข้ามาบริจาคจริงๆแต่ด้วยเราอะค่ะก็ไม่สามารถที่จะเอ่อ confirm ยืนยันได้ว่าเออเราเอามาแล้วเราจะบริจาคจริงๆอะแบบเราเข้ามาเราจะไม่บริจาคก็ได้ฉะนั้นสิ่งที่ชัวร์ที่สุดคือพอเราจะไปบริจาคมันจะต้องมีหน่วยงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่ ได้รับการรับรองเอาง่ายๆก็คือเวลาเสียภาษีรายได้บุคคลน่ะมันจะมีช่องอยู่ที่ว่าให้บริจาคใช่ไหมคะซึ่งบริจาคเนี่ยมันก็จะมีเขาจะมีเลยว่าอ่ามูลนิธิไหนวัดไหนหน่วยงานอะไรซึ่งพวกเนี้ยเป็นที่ได้รับการรับรองแล้วนะคะหัวใจมารัวๆขอบคุณมากนะคะหลายๆท่านเข้ามานะคะคุณศรีวรรณคุณหมิงคุณมิงนะคะคุณวรรณคุณวรรณการนะคะหลายๆท่านเข้ามาก็ยินดีที่เข้ามาชมกันอ่ะก็คือพอเราสามารถที่จะระบุได้ว่าเนี่ยเอามาบริจาคจริงๆให้วัดนี้ให้มูลนิธินี้ให้กับ กลุ่มนี้ให้กับอะไรต่างๆซึ่งก็มีตัวตนจริงไม่ใช่กลุ่มฉันเองตั้งกันเองเนี่ยจะเอาไปบริจาคอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งครูก็เข้าใจในเจตนาดีของ พวกเราที่อยากจะไปบริจาคจริงๆ แต่คราวนี้การนำเข้าของจากต่างประเทศเพื่อมาบริจาคบางทีเนี่ยเราก็ของที่อาจจะแพงหรือว่าบางคนที่เจตนาเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆอ่ะเขาก็เอาเข้ามาแล้วก็จะมาเลี่ยงภาษีจะไม่จ่ายภาษีพอมาไม่จ่ายภาษีแล้วถ้าทุกคนแบบเอ้ยบริจาคหมดเลยก็จะทำให้รัฐเสียประโยชน์ตรงนี้สิ่งสำคัญคือรัฐจะต้องไม่เสียประโยชน์นั่นเองนะคะหลักๆก็คือรัฐไม่เสียประโยชน์อันนี้คือครูไม่ได้ก้มดูสคริปต์อะไรนะครูก้มดูว่า อินเทอร์เน็ตมันแรงหรือเปล่านะคะเพราะว่าครูได้ยินเสียงครูแบบมันช้าๆหายๆนิดนึงนะก็กลัวจะฟังกันไม่ชัดอ่าส่วนใหญ่เรื่องที่เตรียมมาก็ไม่ได้เตรียมมาเท่าไหร่จะคิดแค่หัวข้อแล้วก็คิดแบบ ก่อนจะไลฟ์สักนาทีหนึ่งว่าวันนี้จะพูดอะไรก็พูดถ้ามีคำถามค้างไว้ก็จะมาตอบกันนะคะอ่าฉะนั้นในเรื่องของที่จะนำเข้ามาเพื่อบริจาคก็เป็นไปตามนี้เนาะเออก็คือจะต้องมี การแจ้งถึงที่ที่ไปของของอะที่จะไปบริจาคอย่างเช่นมูลนิธิอะไรวัดอะไรหรือสถานสงเคราะห์อะไรต่างๆนะที่มี มีชื่อที่ได้รับการรับรองนะคะที่ไม่ใช่แบบเราตั้งมาเองหรือเรากับเพื่อนตั้งกันเองอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงจะบริจาคได้แต่ถ้าเป็นกรณีของจะเอาเข้ามาบริษัทก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปบริจาคอย่างเงี้ยอันนี้ก็ จะต้องเสียภาษีอยู่ดีนะคะจะต้องเสียภาษีอยู่ดีเพราะเขาถือว่าเอาเข้ามากับบริษัทหรือว่า เนี่ยจะบริจาคให้ คุณสมชายซึ่งเดี๋ยวคุณสมชายเนี่ยเขาจะเอาไปช่วยน้ำท่วมอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ก็ต้องเสียภาษีอยู่ดีเพราะว่ามันมันไม่ชัดเจนว่าคือคุณสมชายแกจะไปจริงไหมเกิดอยู่ๆแกได้ของไปแล้วแกเปลี่ยนใจเป็นเอาไปขายอย่างนี้นะคะก็จะไม่ได้เนาะฉะนั้นอ่านี่ก็เป็นตัวอย่างที่ยกมาให้ฟังกันในวันนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจในเรื่องของการนำเข้าส่งออกการที่จะทำธุรกิจหรือว่าติดขัดอะไรตรงไหนนะคะก็สอบถามมาได้นะช่วงนี้ครูไม่ได้ตอบก็อาจจะมีแอดมินที่คอยช่วยนะคะแต่ว่าครูก็ติดตามปัญหาของแต่ละคนอยู่สำหรับใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ก็ครูก็ไปเข้าไปดูให้เรื่อยๆนะคะช่วงนี้ก็ฝากคำถามกันได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องนะคะทุกคนที่ประสบภัยอยู่นะคะช่วยได้ยังไงก็ช่วยกันไปนะโดยส่วนตัวครูก็อย่างที่บอกนะได้แค่บริจาคเงินบริจาคสิ่งของไปเพราะสภาพก็ต้อง <laughs> คือเราอะต้องแข็งแรงก่อนถึงจะไปช่วยใครได้นะคะคือเราอะจะต้องแบบไม่ป่วยไม่แบบ ไปแล้วไปเป็นภาระคนอื่นนะเออฉะนั้นก็รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีเนาะอ่าก็ขอให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีแล้วก็มีความสุขกับทุกวันที่ใช้ชีวิตแล้วก็ทำงานอยู่นะคะวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้กับใครที่กำลังสงสัยในเรื่องของบริจาคว่าจะต้องเสียภาษีหรือเปล่าแชร์เอาไว้เผื่อวันไหนที่เราแบบเออไอ้วันนั้นครูอารีน่าพูดอยู่นะไอ้เรื่องของบริจาคเนี่ยแต่ไม่รู้เอ๊ะพูดยังไงสักอย่างนี่แหละอ่าเราก็แชร์เก็บเอาไว้ดูเองก็ได้เผื่อว่าวันไหนเรามาดูเราจะได้หาเจอหาง่ายนะคะวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะทุกท่านรักษาสุขภาพค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย